สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงในหัวข้อ ใครที่ยังกลัวความรัก คนในยุคปัจจุบันนะคะ ในสังคมปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้กันเยอะมากเลยว่า มีหลายๆคนที่ โดยเฉพาะเด็กเจนใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่า กลัวความรักกันมากขึ้น บางคนแบบ ไปฟังอะไรผิดๆแบบว่า เวลาที่คุณรักใครคุณต้องเผื่อใจ เวลาที่คุณคบใครเดทใคร หรือเปิดใจให้กับใคร อย่าเปิดใจให้กับเขา 100% ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ อันนี้คือคำนิยามที่ผิด เป็นคำนิยามที่ผิดที่สอนให้มนุษย์บนโลกใบนี้เข้าใจความหมายของความรักอย่างผิดๆ และก็เกิดความกลัวกับความรัก พลังงานของความรักนี้คือขึ้นพลังงานความถี่สูง เป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะ เป็นพลังงานที่สามารถยกระดับโลกใบนี้ของเราอะให้ดียิ่งขึ้น ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ความรักที่แท้จริงคือการให้ หรือภาษาอังกฤษหรือต่างชาติที่เขาจะชอบเรียกกันว่า unconditional love unconditional love ก็คือรักไร้เงื่อนไขนี่เองค่ะ เราจะพูดถึงรักไร้เงื่อนไขนะคะในคลิปนี้กับความกลัว ซึ่งมันจะตรงกันข้าม คนที่กลัวความรัก เขาไม่เข้าใจความรักและรักตัวเองไม่เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ คนที่ยังรักตัวเองไม่เป็นน่ะ มันจะมีในสองลักษณะก็คือ รักตัวเองไม่เป็น คนประเภทนี้จะทำร้ายตัวเอง ทำร้ายทางจิตใจ ร้องห่มร้องไห้ หรืออาจจะถึงขั้นป่วยเป็นซึมเศร้า ถึงขั้นทำร้ายร่างกายตัวเอง นี่คือคนที่รักตัวเองไม่เป็นจนทำร้ายตัวเอง ประเภทที่2 ลักษณะที่2 ก็คือคนที่รักตัวเองไม่เป็น โดยการเอาอีโก้มาปกป้องตัวเอง บางคนไม่ยอมให้ใจใคร คือคบคนอะแบบไม่ได้ให้ใจเขา 100% ไม่มีความจริงใจ คือกลัวไงแบบคบเผื่อเลือก คบหลายๆคน คุยหลายๆคน เพราะว่าไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเสียใจ บางคนนะกลัวเสียหน้า คือบางคนมองตัวเองว่าเราสวย เราหล่อ เราเก่ง เรามีหน้าที่การงานดี ฉันจะมานั่งอกหักเสียใจกับความรักไม่ได้ ฉันจะไม่มานั่งคุยผู้ชาย คุยผู้หญิงคนเดียว ฉันจะไม่เป็นตัวเลือก วิธีนี้เป็นวิธีที่ผิด เป็นวิธีที่ใช้อีโก้ในการ control ในการดำเนินความสัมพันธ์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคนยุคใหม่แล้วก็ยุคนี้ อย่าได้กลัวความรักค่ะ การที่คุณกลัวความรักอ่ะคุณอ่ะจะต้องเข้าไปเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันติดค้างอยู่ในจิตใจว่าทำไมคุณถึงกลัวความรัก อะไรที่มันสร้างให้คุณรู้สึกกลัวความรักและไม่ไว้วางใจในความรัก สิ่งแรกอ่ะยังย้ำอยู่เสมอเลยว่า ถ้าคุณไม่เคย healing ตัวเองหรือเยียวยาตัวเองคุณจะต้องรู้จักการเยียวยาตัวเองก่อน เพราะว่าการเยียวยาตัวเองคืออะไร คือการเข้าไปทำความรู้จักกับตัวเอง เข้าไปค้นหาต้นตอบาดแผลปมที่คุณน่ะได้สร้างมันไว้ไม่มีใครทำร้ายคุณ ไม่มีใครทำคุณได้ถ้าคุณไม่ทำตัวเอง หลายๆคนอ่ะชอบไปโฟกัสคนอื่นและก็โทษสิ่งภายนอก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างบนโลกใบนี้อ่ะที่มันเกิดขึ้นกับคุณอ่ะทุกอย่างอ่ะมันเริ่มต้นที่คุณ คุณเข้าใจคำว่ากฎแรงดึงดูดกฎของการสะท้อนกลับไหมคะโลกใบนี้คือกระจก โลกใบนี้คือกระจกทั้งหมดเลย ทุกอย่างที่คุณเป็นทุกอย่างที่คุณคิดทุกอย่างที่คุณรู้สึกคุณจะดึงดูดและนำพาเข้ามาในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวส่วนใหญ่มนุษย์โฟกัส แต่สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเกลียดและที่ตัวเองเป็นคุณไม่รู้ตัวคุณดึงดูดสิ่งพวกนี้เข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณ manifest สิ่งพวกนี้เข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณใช้กฎแรงดึงดูดไปในทิศทางที่ผิดมาตลอด ตราบใดเมื่อไหร่ที่คุณกลับเข้ามาหาที่ตัวเองและเรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดนี่คือการเยียวยาและคุณก็เริ่มลงมือทำมันอาจจะใช้เวลา1ปี2ปีในการที่ healing ตัวเองเยียวยาตัวเองรักษาแผลใจอะที่มันอยู่ข้างในเนี่ยที่คุณทำร้ายตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และคุณก็ส่งออกพลังงานลบเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน บางคนเจอคนนอกใจทำร้ายหักหลังคุณก็ทำโดยการทำแบบที่เขาทำกับคุณ พวกเขาทำกับคุณแบบไหนคุณก็ทำแบบเดียวกันกับที่พวกเขาทำนี่คือวิธีการที่ผิด คนประเภทที่แบบว่า เจอคนใจร้ายก็เลยเทิร์นตัวเองเป็นคนใจร้าย เป็นวิธีที่ผิดค่ะไม่ใช่วิธีที่ work เพราะมันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณอะ ประสบความสำเร็จ แน่นอนต่อให้คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเมื่อไหร่ที่คุณมาเจอในเรื่องของความรักคุณจะล้มเหลว ความรักอะเมื่อคุณรักไม่เป็นคุณความรักเลยนะมันจะทำให้คุณล้มเหลว <laughs> ล้มเหลวแล้วก็พังไม่เป็นท่า เพราะคุณเลือกผิดไง อย่างเช่น คุณไม่กล้าเปิดใจที่จะคบกับใครแบบ 100% อารมณ์แบบเผื่อใจอะไอ้คำพูดหรือใครที่สอนคุณว่าต้องเผื่อใจ อย่าให้ใจเขาหมดต้องเล่นเกม ต้อง ทำตัวยากๆเข้าไว้อะ นี่จะบอกเลยนะว่าไม่ใช่วิธีที่ work และเป็นวิธีที่ งี่เง่าอะซับซ้อน เราบอกเลยว่าถ้าเราเจอคนประเภทนี้เราบอกเลยเราจะถอยห่างไอ้พวกคนประเภทซับซ้อน ไม่จริงใจไม่เปิดเผยความรู้สึกเล่นเกมเล่นแง่เล่นมุม หรือไอ้พวกที่แบบว่าเรียกร้องความสนใจอะ ถอยออกให้ห่างค่ะอย่าไปเสียเวลา เปลืองพลังงานของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ซื่อตรง คุณคิดอะไรคุณพูดอย่างนั้นคุณรู้สึกอะไรคุณพูดอย่างนั้นอย่างเราเนี่ยเราเป็นคนที่คุยกับใครหลายๆคนพร้อมกันไม่ได้เรารู้สึกเฮ้ยพวกนี้มันทำได้ยังไงอ่ะ มันทำได้ยังไงเราก็ไปอยู่กับคนที่ไม่ได้รักเพื่อผลประโยชน์ เลือกคนที่ภายนอกแต่ไม่ได้รัก ทำได้ยังไงอ่ะเราบอกแล้วว่าทำไม่ได้ บางคนกลัวไม่กล้าเปิดใจให้ความรัก คุยกับเขาแต่เผื่อใจ อันนี้เป็นวิธีที่แบบ โง่มากๆอ่ะเป็นวิธีที่ stupid ที่สุดที่เราเคยเจอมาเราได้เรียนรู้มาเราเป็นคนหนึ่งนะที่เรียนรู้เรื่องของความรัก มาตั้งแต่เกิด เราฟังพอดแคสต์ต่างๆนานาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สุดท้ายแล้วมันก็จนรอดจนแล้วจนรอดมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสันดานเอาง่ายคือคุณต้องเปลี่ยนสันดานคุณก่อนก่อนที่คุณจะไปเจอ หรือไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่หรือคุณจะไปดึงดูดความรักดีๆคนดีๆเข้ามาอะไรเงี้ย คือเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนอะ เราต้องหันกลับมาที่ตัวเองก่อนอย่างบอกเลยอะคือเราต้องมาเรียนรู้การเยียวยาตัวเองและรักตัวเองให้เป็นเมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองได้นะปุ๊บคุณจะไม่กลัวความรักแล้วคุณจะตัดคนนั้นน่ะคุณจะคัด คนประเภทนั้นออกไป โดยที่คุณไม่มานั่งร้องไห้เสียใจเพราะคุณรู้ว่าพวกเขาไม่คู่ควรกับคุณ และคุณจะไม่มานั่งร้องห่มร้องไห้คุณจะไม่นั่งแบบโวยวายว่า มันคือกรรมอะไรของฉันเมื่อไหร่ที่คุณมองเกมของโลกใบนี้ออกนะว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนที่มาบนโลกใบนี้มาเพื่อเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์แบบครอบครัว และคุณจะต้องตระหนักรู้ให้ได้ว่าจะต้องตระหนัก รู้ให้ได้ว่าการที่คุณมา เกิดบนโลกใบนี้คุณมาเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครอบครัว แล้วสิ่งต่างๆที่คุณเจอในรอบตัวเพื่อสอนคุณว่า ให้คุณน่ะ รักตัวเองให้เป็นและสิ่งต่างๆคุณจะต้อง เข้าใจ ให้ได้ว่า สิ่งต่างๆสถานการณ์ต่างๆที่คุณพบเจอในชีวิตอะมันไม่มีอะไรที่บังเอิญเหมือนอย่างเหตุการณ์หนึ่งหรือคนหลายๆคนที่คุณกำลังเจออยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจว่าทุกคนที่คุณเจอล้วนคือประสบการณ์ในการเรียนรู้แต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะค่ะก็ไม่ต่างอะไรจากครูนี่คือบทเรียนชีวิต ของจริงโลกใบนี้เปรียบเสมือนโรงเรียน ชีวิตของจริงค่ะในโรงเรียนที่คุณไปเริ่มที่ไปเข้าเรียนอะตั้งแต่เด็กอะ อันนั้นอะมันแค่เบบีค่ะ จบมหาลัยมันก็ยังไม่ใช่ชีวิตต่อให้คุณจะขึ้นมหาลัยอันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการันตีว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแต่ห้องเรียนจริงๆก็คือโลกใบนี้โลกใบนี้ เปรียบเสมือนโรงเรียนชีวิต ของจริงเพราะฉะนั้นคนที่รู้เท่าทันอีโก้ของตัวเองรู้เท่าทัน บาดแผล ปมของตัวเอง แล้วคุณรู้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณเจอ บนโลกใบนี้มันคือ experience ที่คุณจะต้องเรียนรู้จากมัน เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจคุณจะไม่กลัวความรักคุณจะไม่กลัว อะไรอีกเพราะคุณรู้ว่า สิ่งที่คุณได้เจอมันคือประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้ลงมาที่คุณต้องลงมาตรงเนี้ยมาเรียนรู้เพราะฉะนั้นเลิกกลัวเถอะค่ะความรักอ่ะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด ความรักคือสิ่งที่สวยงามเสมอแต่มนุษย์น่ะไปเรียนรู้ความรัก แบบที่เห็นกับตัวมันคือความรักด้านมืดเป็นความรักที่ เห็นกับตัวมันเลยทำให้หลายๆคนเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัส บางคนถึงขั้นแบบทำร้ายตัวเองหรืออาจจะถึงขั้นแบบ ปลิดชีพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันคือสาเหตุที่เกิดจากที่เรารักตัวเองไม่เป็นและเรามองไม่ออกว่า ผู้คนรอบตัวคุณที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คือแบบ เขาเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้เติบโตอ่ะ แล้วใครที่เจอแบบความสัมพันธ์แย่ๆนะอันนี้บอกเลยนะว่า คนที่เขาไม่รู้ตัวเงี้ยเขาก็จะตัดสินคนอื่น ว่าทำไมคนเนี้ยถึงเข้ามาทำร้ายเขาทำไมคนเนี้ยถึงเข้ามาแบบหลอกลวงเขามาโกหกเขามา ทำให้เขารักแล้วก็ทิ้งเขาไปหรือแบบ มาหลอกเขาอะ ซึ่ง
อย่างที่บอกอะเนาะทุกอย่างที่เราเจอบนโลกใบเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะทุกอย่างที่เราเจอผู้คนเนี้ยเพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้หันกลับมารักตัวเองให้เป็นแล้วก็เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออะไรที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะเราอย่าไปตัดสินเขาเพราะทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะล้วนเป็นกระจกสะท้อนว่าเราอะเป็นคนประเภทแบบไหนรักตัวเองเป็นหรือยังเห็นคุณค่าในตัวเองได้ไหมนะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้า EP หน้าค่ะบ๊ายบาย